เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยมันหายไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้า สวยสวยสวย เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไอ้หนุ่ม เฮ้ยตัวนี้น่ากลัวว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว สวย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 เออ เออเฮ้ยไอ้รอบนี้ทำไมเร็วขึ้น รอบนี้ทำไมมันเร็วขึ้นเออ โอ้ โหห้อง86แล้วครับ ใกล้ถึงความจริงแล้ว ชิบหายใช่ปะเนี่ยตั้งแต่ห้อง90ไปมันมืดตลอดทางเลยเหรอประหยัดได้ก็ประหยัดครับตอนนี้ขอล็อกขอบแล้วกัน เฮ้ย